ลงไปเลยสองคนมันเขี้ยว
เพื่อนมาละ
เอามันอยู่ไหนนี่ยิงมั่วแล้วนี่
หมด มันเขี้ยวเหลือเกินขับรถเก่งเหรอ ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ก็มาลงที่บูตแคมป์เหมือนเดิมนะ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลย อีกตีหนึ่งนะ เอ้าไม่ขึ้น
เพื่อนแบบไหนวะกูก็งงเหมือนกัน
เฮ้ย ชิดเถอะเธอ เฮ้ย ข้างหน้าสองตัว หมดตี้หนึ่ง เหลืออีกตี้หนึ่งข้างหน้า
Watch out!
ข้างหลังข้างหลัง
Marked a location.
ข้างหน้าตี้หนึ่ง
Marked a location.
เก็บข้างหน้าเลย
ไหนวะ
อยู่ในห้องเนี่ย น็อก
ตีหนึ่ง
Marked a location.
เดี๋ยวฝั่งนี้อยู่พี่ฝั่งนี้น็อกเลย ที่นี่เลย
Watch out!
โคตรมัน
เหลือฟังไหนอะ
แล้วฟังได้เข้ามานะ
Watch out!
กับตึกวาย เดินทางไหนเธอ เดินสามชั้นไป
อันนี้
ฮัลโหลพี่มันมันโลมันโลโตกันพี่
อืม
ยัดมันที่ที่ไป
ไปทางไหนอ่ะ
นี่ไงสามชั้นเนี่ยตามมาดิ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปโฟกัสที่หลายที่โฟกัสเป็นที่ที่ไปฝั่งนี้ก่อน ข้างหน้าข้างหน้าเธอ ข้างหลังข้างหลัง สวย สวยคร่า
บอท
มันน่าจะถอยไปสามชั้นหน้าใช่สามชั้นหน้าเธอ สองชั้นยิงกัน อยู่
Watch out!
ข้ามันเฮ้ยข้างหน้าน่ะหน้านี้นะ
Watch out!
ไหนนะตรงตรงกล่องอ่ะ
Marked a location.
สวย
สวย
ถ้ามันไม่โผล่มาเขาไม่เห็นนะ
โอ้เน็ตอะไรครับเนี่ย
แล้ว มันวิ่งมาเติมอีกเต็มเลยเธอข้างหน้า
อ้าวอุ้ยกูโดนเล็กโซน
เข้าบ้านกันแล้ว
ใจร้ายอ่ะ
รีบรีบชูนะข้างหน้ามีเต็มเลย
อุ้ยแม่งนอน
โทษเลยเธอค่ะ
Two thousand years later.
รถไฟละข้างหลัง
ฟังพี่เหรอ
Marked a location.
คราวนี้ถ้ามันขับมาทางเรายิงนะ มันขับหาวะพี่
จอดจอดแล้วจอดแล้ว
จอดไหนโอเคเรามันวิ่งอะไรน้ำมันหมดแล้วมั้ง จอดแน่นะ ไอ้นี่มันขายย้อนยิงป้องป้องป้อง ไม่ไหวแล้วว่ะพี่โอ้
ขี่มอเตอร์ไซค์
มันเคี้ยวแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละยิงอ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ยิงไง ใช่มันขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วมันก็ยิงเรียก
ข้างหน้าผม
Marked a location.
ลงไปเลยสองคนมันเคี้ยว
เพื่อนมาละ
เอามันอยู่ไหนนี่ยิงมั่วแล้วนี่
หมด มันเคี้ยวเหลือเกินขับรถเก่งเหรอ
Two thousand years later.
ว่ามันอยู่เขาหน้าพี่ตั้มรอ
พี่ไม่ขับอีกคันหนึ่งนะ
ไม่เป็นไรพี่
สวยตรงนี้ละ
สปาย
เนี่ยเวลาโดดลงจากรถปุ๊บวิ่งไม่ออก โดดโดดลงมาคือแบบนิ่งเลย
เหลือสองคนนะจ๊ะทุกคน แสดงว่าฝั่งนี้ไม่มีแล้วพี่ มันขับวนอยู่ฝั่งนี้หลายรอบแล้วนะไอ้สองคันนะ ยังไม่เจอคนเลย แสดงว่าอยู่ฝั่งล่าง เธอจ๋าจะกินไก่แล้วครับ เธอจ๋า
ตอนนี้บ้านแล้วมั้ง
สโมกก่อนไหม เดี๋ยวพลาด
เราเป็นตัวล่อไง มันอยู่ไหน เธอก็ตามหลังเราอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเออยิงอะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
แผนรู้จักไหม
จ้ะ กลัวมันจะยิงคนวิ่งหลังอะดิ ตามปกติแล้วเขาจะยิงคนหลังแล้วไม่ยิงคนหน้านะยุ ถ้าถ้าเจอตี ถ้าเจอตีเล่นเป็นอะ ในบ้านแหละไป เช็คในบ้าน
ยิงไว้ก่อนแล้วกู เช็ค
ปิ้ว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 มาแล้ว
เช็ค เช็คไว้ก่อน เช็คไว้ก่อน นี่สองตัวนี้คือระเบิดมาคือตายเลยนะเนี่ย
อย่ามาใกล้ดี มันจะจะมาแตะตัวฉัน นี่ไงฝั่งโน้น
อันนี้ไง
เฮ้ยเขายิงไอ้ดับใส่กันวะ ต้องเห็นต้องเห็นโยโย่
อ๋อ มีอย่างมีอย่างมีอย่าง เฮ้ย
หนึ่ง ทีนี้โย
Marked a location.
หมดครับ